กลับเข้าสู่ BoyGen Society ครับผมบอย
กลับมาแล้วครับ
ครับ
เก่งยังอยู่กับเรานะครับ
ถูกต้อง
แล้วเราช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ phone in ครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า ห้า สอง หก โทรเข้ามากันหรือยังจ๊ะ
ครับ
โทรเข้ามากันได้ เอส เอ็ม เอส เป็นยังไงบ้างครับแหมมองไม่เห็นเลยคุณ
อืม
ฮัลโหลเอสเอสมองไหม
อยากมีเพื่อนคุยด้วยครับ คุณเบิร์ดเมมเบอร์แล้ว
เดี๋ยวเพื่อนคุยด้วยครับว่า
คุณ อยากมีเพื่อนคุยด้วยครับ
คุณเป็นใครอะครับ
เก่งบอยฟินก่อนนอน นะ ติดต่อเบิร์ดได้นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ครับผมเอาเบิร์ดรอสายอยู่นะครับ
คุกสามนะ
มองไม่เห็นเลย
อะไรอ่ะ เก่งบอย
เก่งบอย
ฟินก่อนนอน
มองไม่เห็นเลยครับ
ฟินก่อนนอน
ฟินก่อนนอน
หมายถึงเก่งบอยไปฟินก่อนนอนหรือคนดูฟิน อ่าอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
รับพี่เก่งน้อง
มา
อ่า
บอยนะครับ
แล้วมาแล้วครับ
สายแรกมาแล้วครับ
สายแรกมาแล้ว สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออาร์ตครับ
น้องอาร์ตครับ
น้องอาร์ตนะครับ น้องอาร์ตอยู่แถวไหนครับ
อยู่ มหาสารคามครับ
มหาสาร
มหาสาร
โอ
คาม
คาม
โอ้
ถ้ามาไกลอย่างนี้รับรองว่าเป็นแฟนคลับของเก่งบอยแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไม่ใช่
ครับครับ
น้องอาร์ตครับ
อ่ามีอะไรจะถามพี่เก่งกับน้องบอยครับ
อ๋อคำถามได้กี่คำถามอะครับ
ถามมาเลยจ้ะถามมาเลยจ้ะ
หนึ่งคำ ถามมาเลย
ถามมาเลยจ้ะ
จัดมาเลยจ้ามาไกล
อ๋ออยากถามว่าวันนี้พี่เก่ง บอกรักน้องบอยหรือยังอะครับ
อ่า
เอ๊ พี่เก่งครับ
น้ามาปะเนี่ย
พี่เก่งครับบอกรักน้องบอยหรือยังครับ
อืม บอกแล้วครับ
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 เดี๋ยวนะน้องอะไรน้องอาร์ต
น้องอาร์ตครับ
น้องอาร์ตอยากฟังอีกไหมครับ
อ๋อออนจอให้ฝ่ายอื่นบ้างก็ได้ครับ
อ๋อ
โอ
โอเค
้
มีน้ำใจมีน้ำใจ
ถามแค่นี้ใช่ไหมครับอ่าโอเคขอบคุณน้องอาร์ตนะครับติดตามบอยเก่งของเราด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ อ่า
เดี๋ยวนะ
เอสต่อไหมรอสายต่อไป
เรามาดู เอส เอ็ม เอส ต่อไป
รักคู่เก่งบอยที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวนะ
ครับ อืมแฟนคลับเขาเยอะนะทั้งที่นี่และทาง
love love love
love love
บ้าน
love
love เก่ง
เก่งนะครับเป็นน้องบอยนะครับนั่งพิมพ์อยู่ตอนช่วงพักนะครับ
เออ อันนี้อะไรเนี่ย
รักพี่เก่งน้องบอยอ่า
ไม่มีใครพิมพ์มาด่าพิธีกรใช่ไหม
อย่า อ่าโทรเข้ามาได้นะคุณ
ยังไม่มีใช่ไหม
ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า ห้า สอง หก ครับสายของเราว่างอยู่นะจ๊ะ วันนี้พี่เก่งน้องบอยน่ารักมาก เดี๋ยวผมใส่ตายาวด้วยคุณ
อ่าสายต่อไปมาแล้วครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับ
น้องแบงค์ครับ
น้องแบงค์นะครับน้องแบงค์โทรจากแถวไหนครับ
แบงค์
อยุธยาครับ
อยุธย
อยุธยา
อยุธยา
า
มีแต่แฟนคลับต่างจังหวัดนะ
อ่า
คือแฟนคลับใน
เออ
แฟนคลับ
กรุงเทพเนี่ยอยู่ในสตูเราหมดแล้วตอน
อ่า
อ่า
นี้ ส่วนหนึ่งนะ
ครับ น้องแบงค์มีคำถามอะไรครับผม
อ่ะ
อ๋ออยากถามว่า วันนี้ พี่เก่ง <laughs> พี่เก่งบอยนอนกี่โมงอ่ะเอ้ยนอนกี่โมง
เอาใหม่
น่ารักมาก
อ๋อ เอาอีกทีให้เอาอีกทีเอาอีกที
นอนกี่โมง
ตื่นเต้นอะ
ห้าสี่สามสองถามใหม่จ้ะ
เริ่มใหม่ครับน้องแบงค์
ครับ คืออยากถามว่า เนี่ยเขาผ่านรายการอะแล้วผมไปนอนเลยป่ะ
น้องอย่าเพิ่งเนยอย่าเพิ่งเนย
อ๋อ
จบรายการแล้วไปนอนเลยหรือเปล่า
เออจบรายการไม่นอนเลยหรือเปล่าฮะ
อ๋อยังครับเล่นโทรศัพท์ก่อนครับ
หรือว่า
อ่าเหนื่อยตาม
อย่า
เลิก
เลิกกลับด้วย
ตามครับ
เล่นโทรศัพท์ก่อนนะครับ
น่ารักนะ
ยังยังเล่นอยู่อย่าไปตาม Socialcam ของน้องๆเขาได้ต่อใช่ไหม
ครับ
ครับผมอ่าน้องแบงค์มีอะไรถามอีก
ครับ
อ๋อไม่มีอ่ะดูดีใจ
เยอะ
ไม่มีแล้ว
มากเลยอะ
เขิน
เอาแนว
เออ
ตอนนี้กัดโทรศัพท์อยู่นะ
เขินก่อน
โอเคครับ
โทร
โอเคครับ
งั้นก็
มาไกล
ผม
ขอบคุณน้องแบงค์มาก
มากขอบคุณครับ
คร
นะครัับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาวางไปเลย เบิร์ดด้วย
น่ารักก็มาไกลมากเลยอะไรเอ่ย
เมื่อกี้ครับข้อความเมื่อกี้เขาส่งมาให้เบิร์ดครับ
ว่าอะไรเอ่ย
หาลูกครับ
ว้า น่ากลัว อะไรต่อ
ครับ
บอยหล่อพี่เก่งน่ารักฟินเวอร์อ่า
ไป เอ อ
โทรเข้ามาได้นะครับ
เฮียเก้งพี่บอยแล้วก็อะไรข้างหลังครับฟินฟินเหรอครับ
อืม ตอนนี้สายแล้วว่างอยู่นะฮะโทรเข้ามาศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า ห้า สอง หกนะฮะ
หรือส่ง เอส เอส มาที่หมายเลข สี่หกแปดเก้าหนึ่งหกเก้า ได้นะครับ
ครับ
ครับเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้ว
ครับ
มาแล
อ่ามาแล้ว
สายต่อ
้ว
ครับ
ไป
สายที่สามแล้ว
สายที่สามครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผู้หญิงแล
สวัสดี
อ่าวันนี้เป็นผู้ห้ญิงแล้วน้องอะไรครับผม
ว
ก๊อตค่ะ
น้องก๊อต
น้องก๊อตค่ะค่ะ
รู้จักรู้จักกันไหมเนี่ย
รู้จักกับลูก
แฟนคลับในห้องส่ง
ค่ะ
แฟน
บอกว่า
ทางนู้นก็บอกค่ะ
เก่า
อะไรนะคะ
น้องน้องก๊อตโทรมาจากไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
อ่าแถวไหนเอ่ยแถวไหน
ข้างล่างสตูปะลูก
หน้า
เอ่ย
หน้าทีวีเลยค่ะ
หน้าทีวี
หน้าทีวีอ๋อ
อ๋อ
อ่ะมีอะไรจะถามครับ มีอะไรถาม
ถามว่า
ถามว่า
คืนนี้ถ้ากลับไปห้องแล้วจะทำอะไรกันก่อนนอน
โอ้
อ่า
อะยังไงครับได้ยินแล้ว
อาบน้ำนอนครับ
เอา
อาบน้ำนอน
ได้ยินว่า
อ่า
มีอะไรอีกไหมครับน้องก๊อต
ไม่ไม่ ไม่ได้ยินที่
อะไร
ไม่ได้ยิน
ไม่
นะ
ที่ตอบไม่
อ๋อ
ได้ยิน
ได้ยินที่ตอบเอาใหม่
ได้ยินอ๋อกลับไปอาบน้ำนอนครับ
เอาใหม่ขออีกที
เขาจะอาบน้ำให้กันแล้วก็เข้าดอน
อ๋อ
ไม่ใช่ ครับผม แล้วก็มีอะไรถามพี่เก่งน้องบอยอีก
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วครับขอบคุณน้องก๊อตคร
ไม่มีแล้วนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครั
บั
บ
สายต่อไปครับมีไหมเอ่ย
love love love
เราเปิดกี่สายครับเนี่ย
love บอย love เก่ง
เปิดกี่สาย
มาเรื่อยๆเลยจ้า เวลาเรามีอยู่ใช่ไหมครับช่วงนี้อ่า
อ่า
ครับผม
โทรมาได้นะฮะ
เอส เอ็ม เอสครับผมรักคู่เก่งบอยที่สุด
รักคู่เก่งบอยที่สุดอ่า
ตอนนี้นะครับเก่งบอยของเราจะเปลี่ยนตาม นะ
โอ้ทำไมตัวเล็กจังเลยครับ
เราต้องเก่งนะพี่
ฟินเวอร์ฟินเวอร์เราเห็นแค่นี้แหละครับ
มาแล้ว
อ่ามาแล้วมาแล้วครับ
สายต่อไปจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าผู้หญิงจ้า
อ่าผู้หญิงอีกแล้ว ชื่ออะไรครับ
พี่เบิร์ดดิ้นมากครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรครับผม
นุ่นค่ะ
ชื่ออะไรนะ
นุ่น
นุ่นค่ะ
น้องนุ่นนะ
นุ่น นุ่น นุ่นค่ะ
น้องนุ่นมีคำถามอะไรถาม ครับผม
อยากจะถาม พี่ถามน้องเก่งค่ะว่า ของขวัญที่น้องบอยให้น้องเก่งอะไรคือของขวัญที่ประทับใจที่สุดที่น้องเก่งไอ้ยที่น้องบอยให้น้องเก่งคือ
อ่า
เดี๋ยว
ใจเย็นครับเดี๋ยว
ใจเย็น
ใจเย็นครับ
ใจเย็นๆครับ
น้องนุ่นพูดในถุงป่ะลูก
ถามว่า ของขวัญที่น้องบอย
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆค่อยๆพูดครับไม่ต้องตื่นเต้น
ขออีกทีครับขออีกทีอ่ะพี่เงียบก่อนเงียบ
ค่ะอยากจะถามว่าของขวัญที่น้องเก่งกับน้องบอยเคยให้กันเนี่ย ประทับใจของขวัญชิ้นไหนมากที่สุดคะ
อ๋อประทับใจของขวัญชิ้นไหนมากที่สุด
อ๋อค่ะ อ่ะพี่เก่งก่อนพี่เก่งประทับใจน้องบอยให้อะไรครับ
ชอบทุกอย่างที่น้องให้เขาก็ให้ด้วยใจ
อ่า หวานเชียว
น้องบอยบ้างแล้วแหละน้องบอ
ครับ
อ่าบอยชอบตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ที่
ย ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่
ไปไปให้ตอนประกวดร้องเพลงที่พัทยาครับ
อื
นี
ม่
นะครับเห็นอัปเดตอยู่บ่อยๆใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมนะครับ
ใช่ ใช่
ครับ
ปลื้มปลื้ม
อ่า
น้องนุ่นมีอะไรถามอีกไหมครับ
ไม่ดีกว่าค่ะให้สายอื่นค่ะ
อะไรนะคะ
ให้สายอื่นถามบ้างดีกัว่าค่ะขอบคุณ
สวัสดีคร บ
โอเค
ค่ะ
นี่แล้วโอเคขอบคุณน้องนุ่นมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่คุณทางบ้านเขาไม่หลับไม่นอนแล้วตอนนี้เที่ยงคืนกว่าที่ปกติเข้านอนกันหรือยังครับ
นั่งรอนั่งรอหน้าจอ
นิ้วระบมหมดแล้วพี่ไม่ได้เม็ด
เอฟ เอส ยังส่งมาได้นะจ๊ะสี่หกแปดเก้าหนึ่งหกเก้า
ใช่อันนี้มีอะไรครับอ่านสิคุณ
อะไร
ขออีกสักสายหนึ่งดีกว่า
คอป
เกโบสหาเพื่อนว่ะ
เกโบส
เดี๋ยวเกโบถามเพื่อนอะไรงง
เมม
เมมเบอร์ก่อนนิดนึง
ช่วยพิธีกรเราขาดแคลนนะคุณ
ขาดคันด้วยอะไร อะไรเอ่ยมาแล้ว
อ่าสายต่อไปมาแล้วครับมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
อ่
สวัสดีค่ะ
จ้
า
มาอีกแล้ว
า
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมุกค่ะ
น้องอะไรนะ
มุก
มุก
น้องมุกน้องมุกครับ
น้องมุกนะครับ
ค่ะ
น้องมุกมีคำถามอะไรจะถามพี่บอยน้องเก่งครับ
หืม
เฮ้ยพี่เก่ง
ครับ
พี่เก่งน้องบอย
จะโทรมาบอกว่าคิดถึงเฉยๆค่ะ
หืม
ถามเลยครับน้องมุก
ฮะน้องเลยงงตาม
ฮัลโหล
ไม่วันนี้ไม่มีคำถามค่ะ แค่จะโทรมาบอกว่าคิดถึงเฉยๆค่ะ
อ่ะ
อ่า
อ๋อ
คิดถึงเหมือนกัน
โอ้น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
คิดถึงใครคิดถึงใครคิดถึงใครพูดให้เต็มเต็ม
คิดถึงพี่เก่งกับน้องบอยเลยสองคนเลย
อ่า
น้องนุ่นน้องนุ่นใช่ไหมน้อง
มุก
ไม่ใช่น้อง
มุก
มุกมุก
มุก
น้องมุกอยู่แถวไหนจ๊ะ
นุ่นสายที่แล้วคุณ น้องนุ่นคุยในถุงก๊อบแก๊ปเมื่อกี้
น้องมุกอยู่แถวไหนจ๊ะน้องมุกจ๋า
อะไรนะคะ
อะไรนะ
อะไรนะลูก
อะไรนะคะ
อยู่แถวไหนนะครับ
อยู่นครสวรรค์ค่ะ
นครสวร
นครสวรรค์
นครสวรรค์
รค์
เนาะโอเค
มาไกลกันทั้งนั้นเลย
นะครับ
อะไรอร่อยนะนครสวรรค์
ก็อย่าลืมส่งโมจิมาให้พิธีกรกับพี่เก่งน้องบอยด้วยนะจ๊ะ
ใช่
เออได้เลยค่ะ
ได้เลยจ้าขอบคุณมาก
โอเค ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ครับ
ครั
บ
ับ
ับสวัสดีครับ
โทรมาคิดถึงเนอะน่ารักอ่ะเออ
โทรมาคิดถึงอ่าแสดงว่าตอนนี้นะครับแฟนคลับนั่งดูกันอยู่หน้าจอเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคุณ
ถูก
เรามาอัปเดต Facebook บ้างดีกว่าพี่
เป็นยังไงบ้างครับแฟน เพจของเราครับ
Facebook Facebook
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊กดอทคอม
อ่าวันนี้นะครับแฟนเพจของเรานะครับ แต่ละคนนะครับ รอดูบอยเก่ง on air ทั้งนั้นเลยนะครับ
หน้าเพจมีแต่รอบอยเก่งนะครับอีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน อย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่จนจบรายการด้วยนะครับ รอดูพี่บอยพี่เก่งอยู่ แสดงว่าหน้าจอนะครับ
เออ
ตอนนี้หลาย ๆ คนกำลังรอดูคู่นี้กันอยู่ใช่ไหมคุณเพราะฉะนั้นโทรเข้ามากันได้หรือ
ถูกต้อง
ครับ
โทรไม่ได้โทรไม่ติด เอส เอ็ม เอส มาเลยครับ สี่หกแปด เก้าหนึ่งหกเก้า นะครับ เดี๋ยวจะพิมพ์ เอส เอ็ม เอส ให้กลับไปนอนฝันหวานที่บ้านกันด้วยอ่า
เออ ให้อ่านให้ตาลายพวกที่พิมพ์มาก็พิมพ์ให้นิ้วล็อก
จ้า ใช่ครับโอเคครับ ช่วงนี้มีสายไหมเอ่ย
ครับ
ถ้าไม่มี
มีไหมอีกหนึ่งสายเราจะพักเบรกกันแล้ว
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรา
อะไรเอ่ยไม่มีแล้วฮะ
พักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าเขาบอกว่า
ยังไม่มีนะครับ
BoyGen Story ครับ เข้าสู่ช่วงของผมฟินแน่ เดี๋ยวผมจะกักตัวสองคนนี้ไว้ให้มานั่งดูเรื่องสั้นของเรา
อ่า
ดูที่ว่าเราจะฟินไปพร้อมกันไหมกับ BoyGen Story สักครู่เดียวครับ
สักครู่ครับ
ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งจะชอบ
อัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวในสังคมของพวกเรากับ ลูกกอล์ฟค่ะ พบกับแขกรับเชิญที่ทำให้คุณยิ้มแก้มปริและฟินสุดกับอัปเบิร์ตครับผม
พูดคุยกันสดๆตลอดทั้งรายการผ่านทาง เอส เอ็ม เอส แฟนเพจและโทรศัพท์กับผมเต้าครับ
พลาดไม่ได้กับ BoyGen Story เรื่องสั้นดีๆทำให้คุณได้ฟินก่อนนอนกับผม เอครับ
พบกับพิธีกรทั้ง สี่ และผมโมณัฐพลพิธีกรรับเชิญได้ในรายการ
บอยเจน
Society ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เที่ยงคืนเป็นต้นไปทางช่อง Hit Variety ครับ